เฉย
ถ้าเล่นทุกคนในดูสิกี่บาทวะ7,000เอง
อืม
โอ้โหปลูกซากุระเต็มเลย
ถ้ามีคนเล่นเยอะกูจะ
นี่ไงเขื่อนเขื่อน
นะแต่ไม่มีใครไง
เขื่อน
อืม
เขื่อนครับเขื่อน โอ้โห
เพราะว่าเขามีสกีหมดแล้วไง
เออ เอ้ยมันย้อยๆสวยนะ
ดูดิ
โอ้โหขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะเลย ไม่ได้มองตอนนอนเราหลับใช่ไหม
โอ้ยดูข้างหน้าดิ
อืม
ขาวเป็นยองใหญ่
ตอนมาไม่เห็น
โอ้โหนี่ไง
อุ้ยลิง
ว้าย
ลิงญี่ปุ่น
โตะใจหมดทำไมแต่ลิงเขาไม่เยอะเนาะ
นู่นอยู่ข้างบนมันอยู่ตรงต้นซากุระเนาะ
เขาก็มีลิงเหมือนเราเลยเนาะ
แต่หน้ามันเหมือนแบบหน้าตาคล้ายๆทรงญี่ปุ่นอะ
คาตีเหรอ
หน้ามันจะตี๋ๆอะ
ใครค่ะ
โอ้จริง
ไม่มันเอผิวขาวด้วย
ขับไปขับ
ๆเออมันจะขาวๆพี่มันเหมือนญี่ปุ่น
เออ มันจะเป็นลิง
แต่ของคนไทยแม่งดำๆยังไงไม่รู้หน้าตาเหมือนคนไทยเรานี่แหละ
เออ
อากาศมันด้วยมันเลยผิวขาวไหมพี่มันเหมือนจะผิวมันเนียนๆอะหน้าใส
เออ อาจเป็นได้
ๆหน้าใสนิ่ง
แต่ญี่ปุ่นเขาตาไม่ตีนะเขาตาโตนะ
เหรอ
ญี่ปุ่นตาโตจมูกโด่ง ไม่ต้องศัลยกรรมนะ
แต่ว่าเกาหลีอ่ะ
สัตว์
จะเหมาะออกแนวจีนว่ะ
เกาหลี เหมือน ตาชั้นเดียวอ่ะ
ค่ะปลาสละอี
อืม
เออตาสละอี
แมงคูปาวลีอ่ะ
อุ้ย
ตาสละอี เหมือนคนจีนเยาวราชแถวเยาวราช
ที่ไก่กีไทยรูปเธอประมาณสี่รูปแบบสวยมากฉันเห็น
จริงปะ
เออเธอเอารูปสิยัง
รูปยัง
ลบแล้ว
ดูเอารอนะแกลบเพราะว่า
ขีดลบไปแล้ว
เพราะอีเจบอกว่าเมมมันจะเต็ม
ลบ หุย
เออ
สี่รูปจะเต็มเลยเหรอ
ฉันขอเอามันนะ
งงมาก
อันนี้คือรูปสวยไงแต่รูปไม่สวยก็เยอะอยู่ที่อยู่ในกล้องไอ้เจอ่ะ
เขาลบไปแล้วรูปสวยเลย ทำใจด้วย
เอาให้ฉันดูว่า
สวยไหม
สวยที่ไก่ไทยฉันน่ะ เห็นไหม
ก็กล้องแบบตัวเดียวกันน่ะทำไมถึงถ่ายไม่ได้วะเจ๊ไม่เข้าใจ มุมเดียวกันด้วย อยู่ที่คนแล้วอะไรงั้นนะ
กินด้วย ไม่แหก
เรียวดี
ฮะ
เป็นวิน เจ๊เป็ดเป็นวิน
เออฉันดิ้นมากแล้วเนี่ย
หน้าวินแบบ อันนี้ S แล้ว S อีก
เกือบหมดอะตรงนี้ยัง
เกือบละ
เนี่ยโค้งไปโค้งมาเนี่ยเหมือนไอ้นี่เลย อีอะไรวะ
อีต่องจบนะสองรอบแล้ว
อีตองอ่ะ เอออีตองสองรอบ
สองรอบ
มันเหมือนตรงไหน
ก็มันอย่างนี้ไง
เหรอ
มันโค้งไม่เยอะแต่มันเป็นอย่างเงี้ย
พี่หนึ่งเป็นอีต่องหรือยังไก่ไปแล้วนะ
พี่จะ พี่จะไปหลายครั้งมันไม่ให้ไปสักทีเลย
อ้าวทำไมจะใส่ไปก่อนล่ะ
ใครใคร
พี่ไม่ได้ไปอ่ะ
อืม
จนมันย้ายมาแล้ว
ใคร
เออ
งั้นเดี๋ยวย้ายกลับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับเองก็ได้ไม่ไกล
อืม
ใจรักเนอะ
มันเมื่อยแล้วไม่ไปแล้วตอนนี้แก่แล้ว
เขาใหญ่ก็พอแล้ว
เขาใหญ่ก็พอละเสพลิงเมืองไทยก็พอละ แต่ญี่ปุ่นมันไม่มีช้างให้เราเห็นนะเออ
อืม
ใช่
โอ้เขื่อนมันลืม โอ้โห
ญี่ปุ่นไปไทยเขาก็จะไปดูช้างนะ
หู สุดยอดเลย
สุดยอดไหม
ใหญ่นะเนี่ย ถือว่าใหญ่มากเลย
ประมาณเขื่อนภูมิพลได้